สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้ออีกแล้วค่ะ ในช่วง REVIWE PRESENT อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันนอกสถานที่นะคะ เราอยู่กันที่โครงการ Sweet Home ค่ะ อยู่ถนนบางกรวยไทรน้อยนะคะ วันนี้เราจะมาทำการขอสัมภาษณ์ลูกค้าที่ได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์จากร้าน Pretty and Win ไปนะคะสักประมาณ สาม อาทิตย์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่าการใช้งานจริงเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ในบ้านของลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาขอสัมภาษณ์คุณจอยกันนิดนึงนะคะ คุณจอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้จักร้าน Pretty and Win ได้ยังไงคะ
อ๋อ รู้จักทางผ่าน Facebook ค่ะ
ค่ะ รู้จักทาง Facebook แล้วก็ไปดูของจริงที่ร้านเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
จัดไปทั้งหมดกี่ชิ้นคะวันนี้
สิบสองชิ้นค่ะ
สิบสอง ชิ้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากเฟอร์นิเจอร์จากร้านเราเป็นชิ้นแรกเลยละกัน คุณจอยถูกใจชิ้นไหนมากที่สุดคะ
โซฟาเลยค่ะ
ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ โซฟาตัวนี้เป็นไงถูกใจมากไหมคะ ใช้งานบ่อยไหม
ใช้งานบ่อยมากค่ะ
ปกติก็คือจะใช้งานตรงนี้อยู่เป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเวลาว่างๆเราก็จะมานั่งดูทีวีแล้วก็จะมานอนเล่นอยู่ตรงนี้ทั้งวัน
โอ้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปเลยค่ะ ในส่วนของชิ้นถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตู้อเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งคุณจอยก็ได้ใช้งานจริงนะคะ เอามาวางทีวี แล้วก็ในส่วนของตู้หนังสือนะคะ ในห้องถัดไปค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะอาหารนะคะ ตัวนี้เป็นงานไม้จริงชื่อรุ่นว่าวิกเตอร์ของเรานะคะเก้าอี้หมุนได้ทั้งสี่ที่นั่งเลย ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ในส่วนของชุดห้องนอนใหญ่ทั้งสองชุดนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตคุณจอยพาขึ้นไปดูด้านบนอีกสักทีหนึ่งค่ะนี้นะคะ คุณจอยก็ได้รออยู่ที่ชั้นสองแล้วค่ะ เชิญค่ะ ขออนุญาตนะคะ ห้องแรกนี้ใครนอนคะคุณจอย
จะเป็นแม่กับน้องนอนค่ะ
ค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
ชุดห้องนอนนี้นะคะ จะเป็นชุดห้องนอนขนาดเตียง ห้า ฟุตของเราค่ะ เป็นชุดห้องนอนคอมแพคสีเทาลูกค้า จะมีทั้งเตียง ตู้เสื้อผ้า แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องนอนถัดไปเลยนะคะ ต้องขออนุญาตด้วยนะคะ ห้องถัดไปคุณจอยอยู่กับใครคะ
อยู่กับลูกกับแฟนค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ชุดห้องนอนนี้นะคะ จะเป็นชุดห้องนอนซันแทนสามชิ้น ขนาดเตียง หก ฟุตสีเทาค่ะ จะได้ทั้งเตียง ได้ตู้เสื้อผ้า ได้โต๊ะเครื่องแป้งไปด้วยนะคะวันนี้นะคะก็ผ่านกันไปได้ด้วยดีเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณจอยมากๆนะคะ ที่ให้เราเข้ามาทำคลิปรีวิวหลังการขายค่ะ วันนี้นะคะอ้อก็มีนะคะของฝากเล็กๆน้อยๆจากร้าน Pretty and Win มาให้ด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นถุงผ้าจากทางร้านนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ก่อนจากกันไปค่ะ ให้คุณจอยฝากร้านให้นิดนึงค่ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะคะ แนะนำร้าน Pretty and Win ได้เลยค่ะ
พูดดีมากเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ